Objective
Objective
ลัน
วิ่งอีกแล
โอ้
้
โห
ว วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
เข้าไป เลยครับคุณก๊อฟ
ไป
ตาย
เออ เราวิ่งก่อนเลย
ต้องเก็บแรงไว้ก่อนว่าเก็บแรงไว้ก่อนเก็บแรงไว้ก่อนอย่าเพิ่งโอ้โหนั่นไงเราต้องคนหลังก็ลำบากไม่เก็บแรงวิ่งข้างหน้าแล้วพี่ โอ้โห ตายแน่ อย่าวิ่งให้หมดอ๋อรู้แล้วอ้ย่าวิ่งให้หมดมันจะ
ไก่แล ว
cooldown ไวถ้าวิ่งไม่หมดอ่ะ มันจะโหลดไว
อ๋อวิ่งแล้วผ่อนวิ่งแล้วผ่อนเหรอ
วิ่งแล้วผ่อน ตรงไปตรงไปดำๆมาแหละ
ใช่เหรอ
ใช่
เออ
เฮ้ยเฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย
เอ้ยนั่นหุ่นอะไรเนี่ย
นี่ไง หุ่ นขายลูกชิ้น
มันขยับไม่ได้ใช่ไหมบอกที
ไม่น่าขยับได้นะ
ตรงนี้เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นเลยนะ
ใช่ใช่ผมกำลังคิดอยู่เลยมันเหมือนมากเลยอะ
เหมือนลิงเลยอะ
จบแล้วเปล่า
ลิงเปล่ามีหางด้วย
มีหางด้วย
นั่นสิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยอะไรบินผ่านอีกาเหรอตัวเบลอเลย
เสียง กาไม่น่าตัวใหญ่ขนาดนี้นะ
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
ผมว่าหลังเนี้ยเข้าได้แน่ๆจริง
โอ้โห
นี่ไง
เหมือนกลับมาที่เดิมไงก็ไม่รู้
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมเอ่ย
สวัสดีครับ
โอ้โห
เฮ้ย
มันพังมากเลยนะไอ้ยไม่พังมากมันไม่ใช่พังเสียพูดว่ามันสะอาดมากเลยนะไม่พังเลยอ่ะ
ค้นก่อน ใช่ใช่มันดูดีไปเกินมันดูดีเกินไปอ่ะ ดูให้รอบห้องก่อนไหม
เออ มีอะไรอ่ะ
ตรงนั้นมีประตูด้วยนะ
ชั้นสองอ่ะ
แล้วตรงกลางมีประตูด้วยนะเหมือนประตูไปอีกฝั่งหนึ่งปะ เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อะไรอะ
อะไรอะ เฮ้ย
อะไรอะ
อะไรอะ อะไรใครไปเล่นอะไร
What the
ฮะมีคนแตกเหรอ
ไม่แตกไม่แตกเปิดประตูแล้วมันโผล่มาเลยผู้หญิงใส่ชุดสีดำอ่ะ
มุย
เอาแล้วเจออยู่คนเดียวด้วย
ไม่น่าเลยขึ้นชั้นสองก่อนดีกว่าไปกับเพื่อนดีกว่าไม่เอาแล้วพี่ก้ามพี่
ไปไปไป
อุ้ย
ก้ามอยู่ไหนพี่ก้าม
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
พี่ก้ามอยู่กับพี่ก้ามดีกว่า
เออ
พี่นำเลยพี่ก้าม
แวะซะหน่อย
พี่ไส้กรอกอีสาน
อุ้ย
<laughs> มาเป็นป้องเลย ได้หลายไม้อยู่เนี่ย
แต่ไม่ได้เลยสักบ้าน
ได้ปะ
ไม่ได้เลยเขาอาจจะให้เราเดินผ่านไป
ไม่ได้
ข้างในมันมีแต่หญ้าเหมือนไม่มีบ้านนะมันเป็นแค่บ้านมาตั้งไว้อะไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลยอะ
เฉยๆก็ได้ เอ๋
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ย
เอ๊ะถ้ามันเป็นตัวเขียวนี่ใช่เลยนะเนี่ยเขียวตาเดียวเนี่ย
เราต้อง
ไมกี้
<laughs> มันคืออะไรอ่ะ
ไมกี้หรือเปล่าไมกี้
แพ็คแพ็คแมน
ใช่นายหรือเปล่า
อย่านะ
อยากนอนเลยน่ะ
คืออะไร มันคืออะไร <laughs> ไอ้มัง
นอนทับหัวมันใช่เวลาเป้า
ไปเหอะ ไปเหอะ
มันใช่เวลาเป้า
ไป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 
ไปเหอะที่นี่ดูบรรยากาศดีเนาะ แต่ก็หลอนไป
เหมือนปะการัง
ดีตรงไหน
พร้อมๆกัน
เลยอ่ะ
โอ้โหดูข้างหลังดิ โคตรแบบอึมครึมเลยอ่ะ
ท่านแน่ยังไม่วิ่งใช่ไหมตัวนั้นอ่ะ
อุ้ยมีคนมีคน
เฮ้ยคน มีตาเดียวมีตาเดียว
อุ้ยตาเดียวด้วยน่ะ
นั่น
ชัดเลย
นั่นไง ไมกี้ ร่างโตแล้ว
ไมกี้
คุยได้คุยได้หวัดดี
ไมกี้ว่าไง
นายเป็นนักท่องเที่ยวเหรอ ไม่เคยเห็นพวกนายแถวนี้มาก่อนเลยนะ นายมาหาเรือหรือเปล่า จะไปหรือยังอะ เอาอย่างนี้ นายลองไปถามชายแก่ดูสิเขาชื่อว่าเคนนิโออ่ะ คนแก่ที่ชื่อเคนนิโออ่ะเขารู้บางอย่าง บางครั้งเขาก็จะดูหงุดหงิดนิดนึงเขาน่าจะอยู่แถวริมน้ำนะ
ตรงแม่น้ำไป
โอเค ทำไมเขามีตาเดียวล่ะ
เรา โอเคเราวิ่งได้ต่อเดินได้ต่อ
ข้างหน้าคืออะไรปิวๆอ่ะ
ไปเร็วพี่ก้าม
ทำไมมันปิวๆอ่ะ
อะไรอ่ะอุ้ยไม่เดี๋ยว
ผมว่า
โอ้โหตัวมันยังใหญ่เลย
ตรงไปไม่
ทำไมนกมันถึงเป็นหัวกะโหลก
เฮ้ยอะไรอะอะไรล้มอยู่อะอุ้ยซี่โครงยักษ์
เฮ้ย
มีลูกตาด้วย
ไม่รู้ว่าแม็กเดอะเบก
เฮ้ย ไม่รู้แม็กนำผมตาต้องมาเอาลูกเฮ้ย
เว้ย
เฮ้ย
อะไรอะไร
โอ้โหมันมองมันมอง
ตะโกนดังสุดเลยไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้ลูกตานี่มันมองเมื่อกี้
ควักดิควักควักดิควักควักควักเลยควักเลย
คนไม่รู้ว่าอะไรตะโกนดังสุดเลยนะ
ควักได้ปะ ควักไม่ได้อ่ะ
ควักออกมา
เราวนกลับไปดูก่อนไหม
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ถ้าเรา
หรือยังไง
ไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวนิ่งนิ่งเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม
มาถึงนี่
อะไร
เฮ้ย
พี่กามโต
อะไร
มีคนยืนคุยกันอยู่
คุยอะไรกันอ่ะ
คุยอะไรกันอ่ะเออ <laughs> อยากรู้ อยากรู้อ่ะ
<laughs>
ไม่ต้องไปฟังไม่ต้องไปยุ่ง
นาย คุยอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยพี่กามโต
โอ้โห ขึ้น
โอ้โ
พี่ชาย
เข้าไปเคลียร์ว่ะ
ห
ไม่เขาอาจจะอยู่คนละโลกกับเราปะเขา
ไปไป เออไม่แน่ไม่แน่
ล่องหนนะถ้าเดินเข้าไปดูใกล้ๆตัวเขาโปร่งใสอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่ามีอะไรยืนกอด เอ้ยขยับได้ด้วย
นี่
นี่
คนนี้เปล่า
แม็กไปคุย
เคนโอปะ
คุณลุงที่ว่าน่ะ
ทีพอดีไม่กล้าเข้าสังคมเท่าไหร่
แต่เขาบอกอยู่แถวริมน้ำนะไลโวอ่ะ
เฮ้ยว่าคนนี้แหละ
เนี่ยมั้งเนี่ย
เนี่ยริมน้ำเลยโอ้โหแล้ว
น่ะอุ้ยทำไม
หน้าตาไม่ค่อยน่าเข้าหา
เออจริง
ทำไมรู้สึกเหมือนผมกำลังจะโดนกินน่ะ
เท่าไหร่แต่ <laughs>
อุ้ย
อุ้ย
คือลุงเป็นปีศาจที่มีหนวดอ่ะผมรู้สึกแปลกๆกับลุงไงก็ไม่รู้ว่ะ พวกเจ้าเป็นมนุษย์เหรอ ไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะ แต่ฉันมีงานให้พวกเจ้าทำ พวกเจ้าต้องขโมยลูกแก้วมาให้ฉันไอ้เจ้าลูกแก้วเนี่ย มันอยู่กับแม่มดตาบอด ถ้าเกิดพวกนายนำลูกแก้วมาให้ฉันได้ ฉันจะตอบคำถามให้ จริงๆแล้วนะฉันก็อยากขโมยด้วยตัวเองนะ แต่ฉันติดคำสาปของนางแม่มดนั่นอยู่ คุณลุงเดี๋ยวเอามาให้เด้อ
คือจะใช้งานเราว่างั้น
ในใครให้เขาลูบ
เฮ้ยเฮ้ย
มีค่าจ้างหรือ
หัวไม่หยุดเลย
อะไรสั่น
เปล่า
รู้สึกอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมมีเสียงตุ๊บๆอ่ะ
อ๋อแม่มดล่องหนแน่เลยเอ้ยไม่ใช่แม่มดล่องหนแม่มดตาบอดแน่เลย
ใช่ใช่ แม่มดตาบอด
ใช่ใช่ ในเมื่อมันตาบอดเราก็ต้อง
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่าให้
เฮ
อะไรอ่ะ
มันเห็น
้ยมันเดินกลับ อ๋อไอตัวนี้ที่ผมเห็นคือตัวนี้นี่เองเหรอ
มันมองไม่เห็นมองไม่เห็น
ที่มัน jump scare หน้าประตูอะ
อ๋อ
ตัวนี้เลยตัวนี้เลย
มันมองไม่เห็นมองไม่เห็นเรามองไม่เห็นเรา
ไหมแอบก่อนไหม
เฮ้ยทุกคนกดเข้าประตูมากดเข้าประตูมา
ประตูอะไร
เอ๊ะ
ประตูเมื่อกี้ฝั่งขวามือ
ไปละ
ไหนวะ
กดได้
นี่เหรอนี่เธอ
เฮ้ยเดินกลับมาแล้วอ่ะ
ที่นี่ที่ไหน
คำพูด ที่คุ้นหูสำหรับคนที่เข้าไปในโลกของ วิญญาณ
โอ้
ที่นี่ที่ไหนอะ
เกือบหัวใจวายตาย
โอ้
ฮัลโหล
กระต่าย
ใครอยู่ไหม
อุ้ยอะไรอ่ะรูปปั้นอะไรอ่ะไม่มีหัวด้วยนะ
นี่อะไรอ่ะ
ไม่ต้องสงสัย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะไม่เห็นเหมือนกัน
ตัวมันบิดอ่ะมันชี้อ่ะมันชี้มาที่รูปอ่ะ
รูป
อุ้ย
ใช่มันบิดตัวแล้วก็ชี้มาที่รูปอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
เป็นรูปคนหนึ่งที่ถือดาบอีกคนหนึ่งถืออะไรไม่รู้อยู่ข้างบนนะฮะเหมือนเป็นแม่มดหรือเปล่า
รูป
คาถาแม่มดหรือเปล่า แล้วรูปนี้ทำไมถึง ชี้ล่ะ
ชี้
ชี้ทำไมอ่ะเราต้องหาเซอิชินออกไปให้กับคุณลุงเคนิโอก่อนตอนนี้แสดงว่าข้างในนี้ยังไม่มีอะไรมั่งออกก่อนป่ะ
ไป
ไป
ไม่น่ามีอะไรไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
เฮ้ย
โอ้โหออกมาก็ตุ๊บเลย
อาจจะเป็นเนื้อเรื่องเสริมแหละเมื่อกี้ แม่มดเธอแอบพี่แอบ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทษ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 
ยังไงมาเร็ว โอ้ย
โอ้โหลิ้นดูลิ้นดิ
ลิ้นแบบ
โอ้
ไปเดิน
ผมว่าต้องบ้านหลังเนี้ยสักประตูหนึ่งอะเนี่ย
นี่ไหมประตูนี้ไหม
แล้วเมื่อไหร่มัน
ประตูเนี้ยประตูสว่าง
เข้
จะจบ
ประตูสว่างประตูสว่าง
า
Find the key blink
ทำไมพี่เข้าไม่ได้อ่ะ
อุ้ยเข้าไม่ได้มันล็อก
มัน ขึ้นว่า unlock อ่ะ
มาเร็วลูกจ๋า
ไก่อะ
แอบ
อยู่ดีอยู่ดี
มันตาบอดอยู่เฉย
อยู่ตรงข้างตรงข้าง
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้อ๋อมันเป็นแม่มดตาบอดนี่
อาจจะฟังเสียงหรือเปล่า
ใช่ถ้าเราวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอเคต้องหากุญแจแอบเดินมาเร็ว
หัวมันโล้นด้วยนะ
เร็ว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 
วิ่งมาประตูหน้า
ประตูไหน
ประตูหน้าตรงมามีประตูเรืองแสงอยู่ทางขวามือ
ไหนวะ
แฮ่เธอ
เธอ เข้าเร็ว
ปะเร็ว
เฮ้ยเข้ามาละ
ที่อะไรอะ
รูปปั้นอันนี้ชี้มาที่รูปนี้อ่ะ
ชี้แก
รอบนี้รูปนี้เป็นเหมือนนก
ผู้หญิงเป่าคุย
ผู้หญิงแล้วก็มีปีกด้วยอ่ะมีปีกข้างหลังเป็นผู้หญิงเป่าขลุ่ยใช่แปลว่ามันต้องมีปริศนาแน่ๆในด่านเนี้ยเอาจริงนะ
สวยจัง
เฮ้ยผมจำได้มีอีกบ้านอีกหลังหนึ่งที่เรายังไม่ได้
อืม
ไป
เข้า
เรายังไม่ได้สำรวจเอ้ยแม็ก มาตามไปแล้ว
มาเลยเออ
เรียบร้อย
เรียบร้ อย
ผมเจอแล้วพี่มีบ้านทางตรงไปขวามือ
โอเค
โอเค
เร็วมาเร็วตามมาเร็ว
ไปแล้ว
แม่มังเดี๋ยวเขาได้ยิน
เราไม่ได้เข้าในอุโมงค์ปะ
มัน
โอ้โหตกใจ
โอ้ย โอ้โห
โอ้
อะไรเนี่ย
โอ้โหถอดหัวกันอย่างนี้เลยเหรอ
พี่กามโตอยู่ไหนพี่ คือตอนนี้เข้ามาในบ้านที่แม็กบอกกันแหละตอนนี้รูปแบบเป็นรูปที่มีแสงส่องสว่างไม่มีภาพอะไรเลย
ฉันจะเป็นใคร
เอาไงดีแม็กมา
หืม
<laughs> ประกอบฉากเลยนะ
ผมเจอเป็นรูปปั้นแบบเหมือนเดิมชี้อะแต่เป็นมือแบบ
เฮ้ย
โผล่มาจาก
แม่กลับ
ตรง
พื้นอะ
มานี่ก่อนเนาะแม่กลับมานี่ก่อนเนาะ
นี้ต รงนี้มีตรงนี้มีรูปเห็นอะ
อุ้ย
ชิป
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอะไรอะไร
ชิปอะไร
อะไรอะ
ไม่รู้ ผมนึกว่าพี่อยู่บ้านหลังนี้กันอยู่คนละหลังอะเนี่ย
บอก ไม่ใช่อ่ะ
อยู่ดีก็มีเสียง
แต่ผมได้กุญแจแล้วนะ
เนี่ยมันมีเพ้นท์เนี่ยตรงเนี้ย มีวาดรูปอะ
ไม่รู้อ่ะแต่เมื่อกี้
รอแม็กก่อนไหม
หัวสั่นเลย
ผมเจอกุญแจแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน หรือจะให้ผมเก็บไปเลยหรืออยาก
เก็บไปเลยก็ได้
ไปไปออกออกก่อน
มาเอาเก็บกันเอง
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
ออกก่อนออกก่อน
อ๋อโอเค
เก็บมาเลย
เก็บ
โอเคโอเค
เก็บมาเลย
เลยเก็บเลย
ถ้าผมโดนมันแดกเนี่ย
ก็อร่อยเลย โปรตีนเน้นๆ
โอเค
โอเค
เห็นยัง
โอเค
อุ้ย
นี่แหละที่กลัวไปตอนแรก
มีให้วาดรูปตรงนี้ด้วยอาจจะต้องให้วาดเขาหรือเปล่า
เนี่ยตอน จัดการเลยแม็กวาดเลย
แม็กรับจบ
อ่ะผมต้องทำอะไรนะ
อ้าวไม่ทันแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าวเขาเขียนแล้วอ่ะ
เฮ้
อ้าวอ้าว
ยหลัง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 พี่หลังพี่
หลัง
ชิ
หลังพี่
หลังเธอเธอ
ไม่ทำไมต้องเป็นตูไม่น่าเลย
เธอไม่เดินออกมา
โอเคเสร็จแล้ว
โอ้โห
อุ้ย
อะไรดูชอบพี่นะ
น่ากลัวมากอ่ะ
เฮ้ยลองวาดดูดิ
ว่าไม่ได้พี่ว่าได้ครั้งเดียว
ใช่เหรอ
เสียใจ
ใช่แล้ว
ใช่
ด้วยนะ
เฮ้ยรูป
ใช่รูปมาแล้ว
ที่มันสว่างสว่างมัน มาแล้ว
โอเคไปเถอะงั้นอ่ะ
อยากรู้อยากเห็น
โอเคไป
โอ้ย
เข้า
อะไรอ่ะ
รอด้วย
เข้ามา
ชิค
เข้ามาแล้ว
แล้ว
ทำไมมีเสียงหัวใจเต้นอ่ะ
มันบอกว่าให้ไปดูบ้านอื่นก่อนเราดูมาครบทุกบ้านแล้วนี่ใช่ไหมเอ้า
ใช่ครบมาแล้ว
พี่ไว้ไปไหนอะ
อะไรอ่ะเช็คออเตอร์
นี่ไง ไม่หรือว่ามันให้ไปเช็ครอบเหรอไม่มั้ง
ไม่มันโอ้ย
เฮ้ยมีตัวอะไร
เฮ
โอ้ยโอ้ย้
ย
อะไรอะไร
มัน
แก้ puzzle ไอ้
แก้เพิ่ม
เอ้า
อะไรอ่ะ
อยู่กันเป็น 4-5 คนไม่หลอกคนอื่นวะ โอ้โห
ลวงเป็นผักเลยอ่ะ
เกิดใหม่เลย
เรียบร้อยโดนอยู่คนเดียว
ไม่ประเด็นคือมันยืนวนเอ้ย
เอ้า
เรียบร้อย แตกไปคนอย่าไป
โอเค
มันดึงหัวออกจากห้องไปเลย
อยู่ติด
ได้เพื่อนแล้วได้เพื่อนแล้วอี
อย่า
แม็กกลายเป็นไส้กรอกอีสาน
อย่าไปอยู่ติดกำแพงอย่าไปอยู่ติด
มันยากทางนี้ดีกว่า
เมื่อกี้ ไส้กรอกอีสานพร้อมเสิร์ฟ แบบร่วงลงมา
ฮัลโหล ฮัลโหล
ผมบอกนะว่า
เฮ้ยสวัสดีพวก
หวัดดี
สวัสดี
ที่เดิมเลยนี่หว่า
เธอล้มล่าง
สวัสดีพร้อมกัน <laughs> สวัสดีพร้อมกันนะประเด็นอะ
เราจะไปทางไหนก่อนไปขวาก่อนเพราะ
มาแล้วมาแล้ว
ว่ามันไปทางซ้าย
แววอ้าว
ไปเราต้องไปทางขวา
ข้างบน
ทางขวามีอะไรอ่ะ มีเทียนให้จุด โอเค
เอ้ยมีรูปที่เราที่มันชี้อ่ะที่รูปปั้นชี้อ่ะ
เฮ้ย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 มันกำลังมาเร็วๆรีบดูหน่อยมีอะไรไหม มันลงบันไดมาแล้ว
อ๋อเราต้องจุดเทียนเราต้องจุดเทียน
มันออกซ้ายมันออกซ้ายต้องออกมาแล้วต้องออกมาได้แล้ว
เฮ้ย ไม่ภาพนี้ไม่ต้องจุดนี่ไม่ใช่หรอ
ใช่เหรอ
ภาพนี้ไม่ต้องภาพนี้
ภาพนี้ไม่มี
เฮ้ยมันมามันมาแล้วมันมา
ไม่มี
เอาชิปไก่
แล้ว
ไปทางไหนซ้าย
แล้วจุดไปแล้ว
ภาพนี้ไม่มี
ขวา
เดี๋ยว
จุดไปก่อนจุดไปก่อน
ภาพนี้ผิด
มานี่มานี่อ้อมอยู่อ้อมอยู่
จุดที่ครบจุดที่ครบไปก่อนจุดที่ครบไปก่อนเพราะว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเดินมันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้นเอาไงเอาไงแม็กไอ้แม็กมาเร็ว
ไม่จุดที่ครบไปก่อนพี่มันต้องเราต้อง request
ทางไหน ทางไหน
เฮ้ยมันไปดับมันไปดับแล้วมันไปดับแล้ว
อ๋อมันคอยดับเหรอ มันดับเราจุดเอาดิมันดับเราจุด
ไม่พี่ ไม่มันจุดอันนี้
ไม่เราต้องให้มันดับอันเนี้ย
มันไม่มีพี่อันนี้ต้องให้มันดับคือภาพที่เราไปดูอ่ะเราต้องจุดแค่3ภาพที่เราไปดูพี่ ผมจำได้มันจะมี3ภาพอ่ะซึ่งไอ้
อ๋อฮะ
เออเออ
ภาพไก่เมื่อกี้ไม่มี
ภาพนี้ไม่มีเหมือนกัน
โอเคงั้นข้างบนแล้วล่ะ
มันก็มีแค่จุดเดียวนี่
มีข้างล่างอีกมีข้างล่างอีก
ไม่ข้างล่าง
โอ้
ผีลงแล้วผีลงตามไปแล้วเธอหลัง
ข้างล่าง
เออแบ็ค
หลังเธอ
ภาพคนแก่มีภาพคนแก่มีจุดภาพคนแก่แล้วจุดภาพคนแก่แล้ว
ไอ้ภาพนี้มีภาพนี้มี
เอางั้นพี่จุดเลยนะจุดผู้หญิงนะ
จุดเลยพี่จุดเลย
จุดแล้วจุดแล้วจุดแล้ว เนี่ยเหรอ
หลังเนี้ย
เออเนี่ยไม่ได้เข้า
ใช่
อุ้ยเออว่ะอันนี้ไม่ได้เข้าจริง
หลังเนี้ย เธอกลับมาเร็วเธอมาเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เข้าเร็ว
อุ้ย
เข้าแล้ว
เข้าไปเร็ว
เข้ามาแล้วคือแบบเอียงวะ
อุ้ย ไม่นะไมกี้
เฮ้ยพี่ชาย
ไมกี้
โอ้ยเน่าไปแล้ว
ร่างสองไม่เจ๋งเหมือนร่างหนึ่งเลยอ่ะอ้วกแตกตายหรอ
ตายไปตอนไหนอ่ะ น่าจะโดน ฆ่า
อุ้ยมีรอยเลือดเต็มเลยเข้าได้ปะ
ตรงนี้มีนี่อยู่นะไอ้ตรงเมื่อกี้
เหม็นหึงเลย
เนี่ยตรงเนี้ยมีชี้อยู่นี่
บอกให้อาบน้ำไม่อาบ
เอ้ยไม่ใช่ชี้นี่นี่
เฮ้ย โอเครู้แล้ว มันชี้
อืม
มีภาพผู้หญิงคน
อย่าทำแบบนี้
ลองรูปภาพนี่ไงรูปนี่ไงเรายังไม่ได้จุด
นี้ด้วยอ่ะ
มาด้วยนะ
อยู่ล่างสุดอยู่ล่างสุดของบ้าน
ครบแล้วใช่ไหมครบแล้วใช่ไหม
โอเค ครบแล้วใช่ไหม
ใช่ด้านหลังมีอะไรปะ
สี่ มันมีสี่ภาพอะ
จบ
มีสี่
ตอนนี้
ดีแล้ว
ภาพ
แม็กรับจบอยู่แล้วไม่
ไปแล
ไป
เป็นไร
้วแม็กรับจบ
ขี้เกียจวิ่งมาใหม่แล้ว
เดี๋ยวผมไปจุดภาพด้านล่างเอง เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาไป
โอ้ยหัวใจจะวาย
เฮ้ยแต่ภาพนั้นยังไม่ดับเลยนะ
เธอเป็นอะไร
หัวใจจะวาย
โอเคผมจุดภาพนี้แล้ว
อ๋อภาพ
เฮ้ย
เรียบร้อย
เอ้า
โอ้สะดุ้งเขาอยู่ข้างล่าง เฮ้ยเธอหลังเธอเธอวิ่ง
ว้าย ของทางไหนอ่ะ
แล้วไงอ่ะ
เร็ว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 
นี่ไง
เก็บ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 
ได้ ลูกแก้วแล้วได้
วิ่งมา
เร็วเก็บเร็ว
ลูกแก้วแล้ว
เธอวิ่งมา
เก็บอยู่แล้ว
ได้ลูกแก้วแล้ว
เธอวิ่งมา
ไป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 
ของทางไหนอ่ะ
เธอวิ่งมาเธอตามเข้ามา
เอาลูกแก้ว
ไปไป
ตามเข้ามา
ไปให้เอาลูกแก้วไปให้คนนั้น
ไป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 ตามมาตามมา
เอามาเอามาออกมาเร็ว
ขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยว ผมขึ้นก่อนผมขึ้นก่อน
รออยู่รออยู่รออยู่มังเร็ว
เอาคนถือลูกแก้ว เร็วคนถือลูกแก้วมาเร็ว
ไป
เร็ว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 ไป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 ผมมาแล้วลุง สวัสดีลุงแต่ลุงหน้าตาไว้ใจได้นะเอาจริง
เย้
โอเค
พี่เอาอะไรดูอะ
<laughs>
ไมกี้ คุยได้แล้ว
ไมกี้
คุยได้แล้วเหรอ
แกได้ลูกตาคืนหรือยังเนี่ย
ใช่
ฉันจ้องนายอยู่นะ ก็เหมือนพวกนายนั่นแหละ เจ้าหนุ่มน้อยรู้ไหมว่าเคนนิโอน่ะเขาไม่สามารถต้านทานเงินได้นะ นายคงจะงงล่ะสิ แต่นายจะเข้าใจเร็วๆนี่แหละ <laughs> นายแน่ใจเหรือว่าเคนนิโอจะส่งนายไปที่เรือน่ะ
เราต้องเดินไปแทน
เราหลอกใช้เหรอโอ้
โหให้ตาย
น่าจะ
โห
สิ
อุ้ยมีไฟคริสต์มาสด้วย ถึงเทศกาลเหรอ
แหม่
ดื้อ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 
มีลูกตาด้วยอย่าบอกนะหันมามองอุ้ยมันมองตามด้วยลูกตา
ดื้อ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 
มองอะไรฮะ
เออใช่เฮ้ยทำไมมันเหมือนซากเรือเลยอ่ะ
ด้วยอ่ะ ซากเรือเก่าปะ
ใช่
เออ
แล้วทุกที่เฮ้ย
เรือเรา
อุ้ยอะไรอ่ะ
เว้ย
อุ้ย
โอ้โหนี่จะผุดก็ผุด ฝั่งนี้
เขาดาวทำไม
เขาดาวแล้ว
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อ่ะ
เขาดาว
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ห้าแล้ว
4 3 2 1ตึ้ง
ขณะนี้ขอให้ท่านผู้โดยสารรัดเข็มขัดด้วยนะครับโอ้โห
ผู้โดยสารโปรดทราบ โอ้โห
โอ้โห my god
ยังไม่จบครับ
คืออะไรอ่ะ เพิ่ง
เออเราต้องหาเทียน
อย่าเพิ่งคิดอะไรนะตอนนี้อะไรคือซ้ายมือนี่คืออะไร
นั่นดิ แล้วตอนนี้มีข้อความเขียนว่าเฟสหนึ่งด้วย
เฮ้ยมันลดเรื่อยๆเลยมันลดเรื่อยๆเลยเราต้องรีบหาเทียน
มีข้ออ๋ออากาศเหรออากาศมันไม่มีออกซิเจนนี่ไง
ต้องหาเทียน4อัน
ดู
candle โอเค
ตัวอะไรไม่รู้อ่ะมันกำลังมามันเหมือนมันเอาผ้าคลุมหัวเอาไว้อ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมันมีหลายตาด้วยอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
อืม แสดงว่าญาติเยอะ
เฮ้ย
อะไรออกซิเจนโอ้ตรงนี้มีออกซิเจนอยู่
จืดดิ
มันจะกินเราไหมอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย จมูกมันยาวด้วยอ่ะ
ฟิวได้
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันเติมออกซิเจนได้เติมออก้ซิเจนได้
นั่นไงมาแล ว
ใครออกซิเจนจะหมดไปเติมกระถางอะ
มันดู เดินช้านะตัวเนี้ยหรือมันคือตัวมันวะ
มันเหมือนเธอตอนวิ่งไล่เขาเลยแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีทางลงด้วยอ่ะมีลิฟต์ด้วย
เอ๊ะ แป๊บนึงนะขอลอง
เดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปดู
จุกทีนึง
ใช่ ไปแล้ว
เฮ้ย
แปลกๆละ
ไปแล้วนี่ไงเทียนนี่ไงนี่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 
ผมจุกมาแล้วผมจุกมาแล้วผมจุกมาแล้ว มันกลับไปมันกลับไป
มังเก็บเร็วๆมังมาทางนี้
จุดแล้วหนึ่งจุดแล้วหนึ่ง
รออยู่รออยู่รออยู่ตามแล้วตามแล้ว
ไป
โอเคไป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 
บูทใส่เลยบูทใส่ผมเลยบูทใส่ผม
เร็วเร็ว
ปะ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 
บูทใส่ผม
หนึ่ง
ตามมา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 
สอง วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่ไม่
โอ้มันกลับไป
ชิบหาย
ไม่ไม่กลับกลับ
มันกลับไป
เขานี่ก่อนเขานี่ก่อนเขานี่
กลับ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 
รอให้ผมรอให้
ก่อนเขานี่ก่อน
รออยู่รออยู่รออยู่ออกมาเลยออกมาเลยตามมาเลยตามออกมาเลยผมจะตายแล้วเนี่ย
มาแล้ว
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
เฮ้ยมันตามผมทันด้วย โอเครอดแล้วนะรอดแล้วนะโอเคเนาะ
โอเค ลงลิฟต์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 
มันเข้าห้องเข้าห้องแล้วมันตามไม่ได้เข้าห้องแล้วมันตามไม่ได้
อย่าเข้าลิฟต์ผม
ลงลิฟต์
ใครเข้าอ่ะใครเข้าลิฟต์อ่ะ
เอ้ามีคนลงมาแล้วเอาแล้วเราขึ้นเราปล่อยเข้าไปคนเดียว
เราไปไหนเราจะไปไหน ลงใช่ไหมลงใช่ไหมลงลงลงเอ้าลงไปคนเดียวด้วยเฮ้ยมาแล้วไม่มาแล้ว
ลงไปคนเดียวไปเราขึ้นก่อนแล้วกันเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเป็นไงอะ
ลงเหมือนกันทุกคนอยู่
อุ้ยดูมัน
ขึ้นเลย
ไหนว้าย
อ้าว
โดนโดนกิน
เอ้า
เติมก่อนเติมก่อน
เธอต้องลงลิฟต์มาไอ้ต้องมาลิฟต์ข้าง
มึงนะเฮ้ยมี
เติมด้วยยังไม่
ขวา
เฮ้ย
เฮ้ย เย้ย
แตกมีคนแตก
คือพี่ตายอ่ะคือต้องมีคนมาชุบหรือว่าไง
รอกันก่อนไหมอะ
ใช่ต้องมีคนมาช่วยอ่ะ
อ๋อตายแล้วคือเราไอ้นี่ได้เหรอเราสามารถชุบได้เหรอ
เราต้องช่วยกันจุกวะเนี่ย
ใช่ ชุบผมหน่อย
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวผมชุบเองผมชุบเอง
แล้วเธอไปตายตรงไหนอะ
ชั้นล่าง
ชุบไงอะ
หน้าลิฟต์
ลิฟต์เธอมันปิดอ่ะมันไปไม่ได้อ่ะ
โอเคผมชุบมังขึ้นมาแล้วสองดวง
โอเค
เราจะไม่ต้องการ
ไม่เข้าใจอะไร
หน่วยกู้ชีพ
เธอ
ฮะ
ทำไมเธอนอนไขว่ห้างอย่างนั้นอ่ะ
เขาตายชุบได้ไหม
โอเค ชุบแล้วชุบแล้ว เดี๋ยวเรามาชุบสองคนนั้นเธอเข้ามาก่อนมาเจนแป๊บ
รอดโอ้ยปู
อยู่ไหนอ่ะ
แก๊สแก๊สแก๊สเหมือนเจ็บ้มันเปิดก็ได้ก็ได้ก็ได้
ไปแล วเข้าลิฟต์แล้ว อยู่ไหนอ่ะเฮ้ยมันตามมาแล้วเดี๋ยวไปช่วยมาเอง
ชุบหน่อยชุบหน่อยแม็กชุบหน่อย
ช่วยด้วย
ชุบอะไรพี่ผมก็นอนข้างๆพี่แหละ
อ๋อเหรอ
ตื่นขึ้นมามัง
ใช่พี่มันเก็บพี่เสร็จมันเก็บผมต่อเลย
ตื่นขึ้นมา
อ่าอุ้ยออกซิเจนจะหมดอ่ะอุ้ย
มัง เติมเจน
จุดก่อนจุดก่อนจุดก่อน
ไปนี้
มันตบผมกับ
โอเคจุดละจุดละจุดละ
ไปจุดอีกอันหนึ่งได้ไหมอะ
มันมาแล้วมันมาแล้วอ่ะมันมาแล้วอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ทันไหมทันไหมทันไหม
หลังมาไหม เฮ้ยมันเห็นพี่มันเห็นพี่แล้ว มัง
เป็นคนดูไม่ได้
พี่ต้องวิ่ง
โอเคผมจุดแล้วผมจุดแล้ว
เหรออ๋อ
อ้าวทำไมมันดังหน้าล่ะ
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
ได้ออกซิเจนมากเสียงมันจะเป็นแบบนี้
ยาย
เสียงเหมือนสูบฮีเลียมว้าย
อุ้ย อุ้ยเธอ
อุ้ย
อื้ออื้อด้วยนะแม็กแย่แล้วผีมา
โอ้โหชั้นล่างคือแบบ
ลิฟต์เปิดยัง ลิฟต์เปิดหรือยังแม็ก
ไม่เปิดพี่ไม่เปิดพี่
มันมาแล้ว
ชั้นล่างมันวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ
เปิดยังแม็กเปิดยัง
รีบเปิดแล้วพี่ รีบเปิดแล้วพี่รีบเปิดแล้ว
ไปเร็ว ไป
ผมอยู่ชั้นล่างนะกำลังจุดอยู่โอเค เหลืออีกอันนึงเหลืออันนึง
อีกอันนึง
โอ้เล่นเกมผีแล้วกดประสาทมากเลยบอกเลย
แต่ part นี้ไม่ค่อย
หลอนแล้วหลอนอีก
jump scare เท่าไหร่
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห
เพราะอันเนี้ยน่าจะโหดสุดเลยป่ะเนี่ย
โอ้โห
มา
มันมาแล้
แต่มังอยู่ตรงนั้นเลย
วนี่ไงนี่ไงอีกอันหนึ่ง
มาแล้วอ่ะมาแล้วอ่ะ
ตึงตึง
มันวิ่งเร็วมากเลยอะ
เฮ้ยผ่านแล้วเหรอมันครบหกแล้วนี่
เอ้ย พี่โดน
มันขาดอีกหนึ่ง
คุณสาวไม่ใช่เรื่องตลก
ไม่ครบแล้วพี่พี่บีวิ่งไปจุดแล้วเมื่อกี้เฟสสาม
มัน 5/6 อยู่เลยอ่ะ
เฟส3อีกแล้วโอ้ทำไมมันหลายเฟส
เฟสไม่พี่ผ่านแล้วพี่เนี่ย
อ๋
เหลือเกิน
เฟสสามแล้วเนี่ยเฟสสามคืออะไรอ่ะ
อ
ช่วยด้วยตัวอยู่ชั้นล่าง
นี่ไงมันจะมีลูกกระตาเห็นปะให้เราไปเห็นปะ
โอ้พี่ต้องจุดทั้งบ้านเลยต้องจุดทั้งบ้านเลย
ช่วยด้วยตัวอยู่ข้างล่าง
ตัวอยู่ข้างล่าง
เธอไม่เห็นตบลือ
เฮ้ยมันกลับมาแม็กมันกลับมา
โอ้เหมือน
เฮ้ย
จะเข้าไปฝั่งนี้ยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวช่วยแป๊บนึง
ไม่
โอ้ย
อุ้ยดูหน้ามันดิโอเคพี่ชุบเอง
ให้ปล่อยพลังเนี่ย
เธอดูหลังให้หน่อย
แตก
หลังเธอก็เรียบเนียนดี
เข้ามาเร็ว
แปลกๆ
พี่จุดอยู่พี่จุดอยู่
ฝั่งมังมีอันนึงที่ยังไม่จุดนะแล้วมันออกจากแถวนั้น
ใช่ มีสองอันอัน
พี่จุดแล้วพี่จุด
ตลอดเลย
ไกลๆด้วยนะ
แล้วพี่จุดแล้ว จุดอีกอันหนึ่งจุดอีกอันอยู่
สวยพี่สวยพี่มันเฝ้าศพมันเฝ้าศพ
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายจุดเรียบร้อย
จุดเลย
สวยพี่เอ
โอเค
อ
วู้
ฮะ
พวกแกพยายามหนีอย่างไรพวกหนู ความสำเร็จของฉัน คือพาพวกแกไปที่ที่นั่น
โอ้โห
เหลือจะเชื่อ
ที่ไหนเนี่ยโอ้โหท่อ โอ้โหมันคิดว่าเราเป็นหนู
เออมันคิดว่าเราเป็นหนูอ้าวลาน
ลันอีกแล
ร้าน้อีกเออ
ว พี่โต พี่โต
เราจะลานยังไงอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหมันเข้าท่อมาด้วยเอาเจ้าทำไมเห็นเจ้าแม็กมันอยู่ยืนอยู่ที่เดิมอะ
เฮ้ยมันเข้าโทรมาตามหลังมังมา
มันจะลานยังไงอ่ะ
ตายไปแล้วพี่
มาตามหลังมังมา
ใช่
อ่า
นั่งเธอนั่ง
เอ้าติด
แม็กอะ
น่าจะไปเซฟแล้วก็น่าจะได้ปะ
เธอตามเขาปะ
แม็กตุยเหรอ
ไม่ตามไม่ตามไม่ตามใคร เฮ้ย
เฮ้ย
คุณเริ่มที่จะหายใจลำบาก คุณเริ่มตกอับและติดกับดัก
เอ้า
โอ้ยที่ไหนอีกเนี่ยอุ้ยแมงกะพรุนสวยจังเลย
ที่ไหนเนี่ย
วิ่งละ
มันมีเป็น chapter เหรอแบบเนี้ย
เหมือนหลอกล่อเราด้วยความสวยงามหันหลังเข้านะ
หันหลังไปก็โดนอยู่ดี
ไปหันหลัง
จบแล้วใช่ไหม
อึ๊บ
เฮ้ย
จบแล้วใช่ไหม
ต้องจบแล้วแหละ
อะไร
ยูฮู
อะไรอ่ะ
ไอตัวเมื่อกี้แน่เลย
คุณลุงเหรอ
มันเอาออฟไปอ่ะแล้วมันกลายร่างเหรอ
คุณลุงใช่ไหม
วันนี้พบ ยมทูต
เรียบร้อย
เอ้าสรุปคือเราไปทำเราเป็นคนที่ทำให้มันเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะเนี่ย
คุณลุง
เราไปปลุกไอ้ลุงนั่นขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ to be continue
ผมว่าไอ้ลุงหนวดอ่ะมันได้ออฟพลังไปแล้วก็กลายเป็นตัวเมื่อกี้แน่เลย
ใช่เพราะว่าหน้าตามันแบบนั้นเลยอ่ะ
โอ้
เพราะว่ามันหลอกใช้งานเราไง
โห
ไมกี้ทำไมแกทำอย่างนี้
ไมกี้มาจาก
ไม่ใช่ไมกี้
นี่
ก็ไมกี้บอกให้เราไปหาลุงไง
แต่ไมกี้อาจจะเป็นคนดีก็ได้นะ
เพราะในบ้านเราเห็นแบบไมกี้ตายใช่ไหมล่ะ
ใช่
อืม
โอเคครับผมก็สำหรับ The Mimic Book 2 นะครับก็เล่นจบ Chapter 1 ไปแล้ว Chapter 1 ล่อไปเกือบ2ชั่วโมงเลยนะฮะ
ฮะ
คือหนักมากก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับก็อย่างนี้เดี๋ยวฝากไปติดตาม แม็กด้วยนะครับอ่ะแนะนำตัวหน่อยครับคุณแม็ก
ผมแม็กครับ ถ้าเป็นไลฟ์เนี่ยจะเป็น KKOG Sat ส่วนใน YouTube ก็ OG Sat
โอเคครับก็ไปติดตามพี่มังด้วย PSZ มาลาย PK 001 001 ไม่มีนะโอเคครับถ้าเกิด Chapter 2 มาเดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บุยบุย บ๊ายบาย